คุณผู้ชมครับเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมานี้ ได้มีการแถลงข่าวเปิดตัวคอนเสิร์ตเพลินจิต ภายใต้คอนเซปต์ย้อนวัน ย้อนวัย กับเพลงรักในใจของเรา ซึ่งจะได้ย้อนวันเวลาความประทับใจกับบทเพลงรักยอดฮิตในอดีต ที่เรียกได้ว่าเป็นการรวบรวมเอาเพลงรักหลากหลายอารมณ์ ที่กลับมาเรียกรอยยิ้มและความสุขให้กลับมาอีกครั้ง ซึ่งมีเหล่าศิลปินชื่อดังมารวมตัวกัน ที่จะมาถ่ายทอดความสุขจากเพลงรัก โดยมีก้องสารัตน์สังฆปรีชา ณัฐ ศักดาธร เจนนิเฟอร์คิม เบนชลาทิศ ตันติวุฒิ และแขกรับเชิญคนพิเศษ โต๋ ศักดิ์สิทธิ์ เวชสุภาพร และออสรณชัย ถมยาปริวัติ
นะฮะลองมาพูดถึงแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งที่เปิดเผยไปแล้วโต๋ ศักดิ์สิทธิ์
น้องโตครับผม
จะได้คู่กันละครับคราวนี้
ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีมีแฟนๆผมหลายคนก็เอออยากจะให้ผมแบบว่าเอ้ยได้ขึ้นเวทีกับน้องโตบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอืมเพราะว่า
นะครับ ครับผม
character เขาก็จะเป็นอ่ายังไงดีอะสุขุมนุ่มลึกอ่า
นุ่มลึก
อะไรเงี้ยมีความโรแมนติกอยู่ข้างใน
เขามีสายเลือดด้วยนะ
อ่า <laughs> ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ครับแล้วก็เพลงเขาก็จะเป็นเพลงสไตล์แบบโรแมนติกโรแมนติกอะไรเงี้ยเออเราว่า
คุณพ่อเป็นนักดนตรีเป็นนักร้อง ครับผม
นัดนึกถึงโตแล้วนึกถึงแบบเป็นศิลปินคนหนึ่งที่ที่พอเราฟังแล้วเรายิ้มอ่ะ
อืม
ยิ้มยิ้มมีความสุขตามจริงๆ
ตบมือนะครับ เออ วัยรุ่นตบมือหน่อยครับใครไม่ตบมือขอเห็นป้า เออ รักมิใจดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักมิใจภูผาสุดจับจอง ใจใครมองหารักกันทำไม รักบางคราพาใจข้าเศร้ามอง บางครั้งจองให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไปคอรัสพร้อม รักคือดวงจันทร์ รักคือตะวัน รักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉัน คือฝันไป คำลงดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน รักมิใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักมิใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใจ
คือโตอาจจะมีทุกอย่างที่เขาเรียกว่าองค์ประกอบเป็นนักดนตรีครบถ้วน
ใช่ครับ
อ่าเล่นเปียโนก็เก่งนะครับอ่าทำเพลงก็เป็นแล้วก็ร้องเพลงก็เรียกว่ามือวางอันดับต้นๆของเมืองไทย
ใช่ครับ
นะครับอ่านั่นคือเรื่องราวที่นัทตีความของทุกๆคนที่จะร่วมคอนเสิร์ตเพลินจิตกัน
ครับผม
นะฮะแต่รู้ไหมครับว่าแต่ละคนเขาพูดถึงนัทว่าอย่างไร
โอ้ยนี่ไม่รู้ครับ
ถ้าไม่รู้นะครับเรามีมาให้ชมครับ
โอ้โห
มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอไว้ครอง เมื่อยามสองเรา ต้องจากไกล พาดวงใจเลื่อนลอย ฝากบทเพลงบรรเลงให้ไว้ เธอโปรดเก็บใจ เอาไว้เพื่อรอ อ่ะช่วยร้องหน่อยครับ ดวงใจฉันคิดถึงเธออยู่เธอโปรดจงรู้ดวงใจว่ายังปรารถนา จะกลับมาเพื่อพบเธอสุดที่รักเธอโปรด อย่าให้ จงสร้างรักเราให้มีพลัง เพื่อรอการกลับมา ครับขอบคุณมากครับ
สุดยอดนะคะ
ตายแล้วดิฉันน้ำตาจะไหลอ่ะ
ผมประทับใจข้างหน้ามาก
จริง
นี่เขาร้องกันได้หมดเลยนะครับเนี่ย
ใช่ คุณพี่คุณพี่น้ำตาจะไหลอ่ะ
แต่ว่า ค่ะ เป็นได้ฟังครั้งแรก
ตอนตอนตอนฟังตอนนั้นฟังวิทยุใช่ป่ะแล้วได้ยินเสียงเนี้ยดิฉันนึกในใจว่าถ้าดิฉันโตขึ้นดิฉันจะต้องมีผัวเป็นคนนี้ แต่พอเขาออกทีวีดิฉันว่า
โห
คิดใหม่คิดได้นะ